สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ก็สำหรับนักศึกษาที่เรียนวิชา Microbial Genetics นะครับหรือว่าอาจจะเป็นนักศึกษาที่สนใจก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีคำถามที่เคยถามไปในคาบสัมมนาวิชา Microbial Genetics นะครับว่า จากรูปที่เห็นตอนนี้เนี่ยนะครับรูปที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยว่าโปรตีนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโชว์ไว้ตอนนี้ว่า 75 กิโลดาลตันเนี่ยผมเคยถามในคาบสัมมนาว่ามันเกิดมาจาก ยีนขนาดกี่ base pair นะครับแล้วก็จะมีนักศึกษาที่อาจจะยังตอบไม่ได้นะครับก็เลยไหนๆแล้วก็คือนำมานะครับอธิบายให้ฟัง ในวิดีโอนี้เลยก็แล้วกันเพื่อที่ว่านักศึกษาในปีต่อๆไปจะได้ตอบได้นะครับ สำหรับการ คำนวณนะครับมันมีวิธีคำนวณอยู่นะครับ โปรตีนพวกนี้มาจากไหนนะครับเขาก็บอกว่า สมมติว่าเวลาที่เรานะครับมียีนใดยีนหนึ่งนะครับเช่นสมมติว่ายีน A นะครับเราก็สามารถที่จะโคลนยีน A เนี่ยนะครับเข้าไปในพลาสมิดชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เอาพลาสมิดเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในนะครับแบคทีเรียหรือว่าจุลินทรีย์หรือว่า cell culture ของเราเนี่ยให้มันผลิตโปรตีนออกมานะครับโปรตีนนั้นเนี่ยเขาจะนำไปตรวจสอบได้ต่อไปนะครับโดยวิธีการที่เขาเอาไป run ในวุ้นนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นวุ้น โซเดียม dodecyl sulfate polyacrylamide gel electrophoresis นะครับ ก็ สามารถตรวจหา band โปรตีนได้นะครับโดยการย้อมสีพวก Coomassie blue นะครับหรือว่าเขาจะเอาไปตรวจสอบนะครับยีนที่จำเพาะโดยวิธี Western blot ตามรูปนี้เลยก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะเห็น band นี้ขึ้นมาเมื่อเทียบกับ marker ก็จะรู้ว่าโปรตีนมีขนาดเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นในรูปนี้โปรตีนมีขนาด 75 กิโลดาลตันนะครับคำถามคือโปรตีนขนาด 75 กิโลดาลตันนี้ถ้าผมถามไปว่า มันเกิดมาจากยีนขนาดกี่ base pair นะครับนักศึกษาตอบได้หรือเปล่านะครับก็มันมีวิธีคำนวณอยู่นะครับก็สมมุตินะครับอันนี้จะแสดงวิธีคำนวณให้ดูนะครับโปรตีนพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีโครงสร้าง3มิตินั่นแหละแต่ว่าอย่างที่เราทราบว่าหลักการก็คือโปรตีนนะครับสมมติว่าขีดนี้คือโปรตีนนะครับมันก็จะมี ประกอบไปด้วย amino acid นะครับเต็มไปหมดเลยต่อกันเป็นสายยาวถูกไหมครับแล้วมันอาจจะมีการ folding ให้อยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องว่ากันไปแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยโปรตีนก็คือเป็น amino acid ที่มาต่อกันถูกไหมครับ ทีนี้จากตรงนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็คือ 75 กิโลดาลตันเนี่ยนะครับก็มี amino acid ไม่รู้กี่ตัวแหละมาต่อกันได้ 75 กิโลดาลตัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ ขอเปลี่ยนนะ75 กิโลดาลตันนะครับให้เป็นหน่วยที่ดูง่ายๆก็คือ 75,000 ดาลตันนั่นเอง นะ amino acid พวกนี้มารวมกันได้ 75,000 ดาลตันนะครับวิธีคำนวณนะครับก็คือน้ำหนักนะครับ1ของ1 amino acid นะครับจะเท่ากับ110 ดาลตัน นะ amino acid 1ตัวนะครับมีน้ำหนัก 110 ดาลตัน ดังนั้นนะครับถ้าโปรตีนที่มี 75,000 นะครับ 75,000 ดาลตัน ก็จะมี จำนวน amino acid เท่ากับ 75,000 หารด้วย 110 เท่ากับ 681.8 นะครับ amino acid หรือ 682 amino acid นั่นเอง นะครับ ทีนี้เราได้แล้วว่าโปรตีนขนาด 75 นะครับกิโลดาลตันหรือ 75,000 ดาลตันเนี่ยมีจำนวน amino acid เท่ากับ 682 amino acid เพราะฉะนั้นนะครับขั้นต่อไปก็จะเปลี่ยนจาก amino acid ให้เป็น base pair ละเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับเราทราบไหมครับว่าอันนี้น่าจะทราบนะครับว่า1 amino acid นะครับถูกสร้างมาจาก 1 โคดอน หรือ3 base pair นั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับนะผมย้ายมาตรงนี้นะครับย้ายมาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับจากที่เราทราบว่า1 amino acid ถูกสร้างมาจาก3 base pair นะครับดังนั้นนะครับ 682 นะครับ amino acid จะถูกสร้างมาจากเท่าไหร่นะครับก็คือ 3 คูณด้วย 682 นะครับเท่ากับ 2,046 base pair จบแล้วครับ ยีนที่ถูกใช้ในการสร้างโปรตีนให้ได้โปรตีนขนาด 75 กิโลตันก็คือ 2,046 base pair นั่นเอง แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับทีนี้ จากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันก็คือว่าสมมติว่าเราทราบขนาดของยีนที่เราโคลนเช่นนะเราทราบขนาดของยีนที่เราโคลนนี่ผมพูดในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราทราบขนาดของยีนนี้เช่นยีน A เราก็จะทราบขนาดโปรตีนได้เหมือนกันอันนี้เราเริ่มจากโปรตีนถูกไหมครับแล้วเราก็จะหา ว่ามีกี่ base pair แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราเริ่มจากจำนวน base pair แล้วหาขนาดน้ำหนักโมเลกุลเราก็จะหาได้เหมือนกัน นะครับหาน้ำหนักได้เหมือนกันสมมุติว่า ยีน A มีขนาด 2,800 base pair นะครับ เวลาที่ถูกแล้วใส่เข้าไปในแบคทีเรียเวลาที่มันสร้างโปรตีนออกมา โปรตีนมีน้ำหนักโมเลกุลเท่าไหร่มีขนาดเท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่นะครับก็ง่ายๆครับก็คือเราก็จะรู้เลยว่า ถ้า คิดเป็นกิโลตันนะครับก็คือก็ง่ายๆก็คือเอา 2,800 นะครับ base pair ตรงนี้นะครับหารด้วย 3 เพราะว่ามันเป็นโคดอนใช่ไหมครับก็จะได้เท่ากับ 933 amino acid เราก็เปลี่ยนจาก base pair ให้เป็น amino acid ก่อนก็คือได้ 933 amino acid ทีนี้เรารู้แล้วว่านะครับ1 amino acid หนัก 110 ใช่ไหม1 amino acid หนัก 110 ดาลตันถ้า 933 จะหนักเท่าไหร่ก็คือ 933 คูณ 110 นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ 100,000 นะครับ 102,630 นะครับดาวตัน คิดเป็นกิโลดาลตันก็คือเอาหารพัน นะครับอันนี้คือหน่วยเป็นดาวตัน นะครับคิดเป็นดาวตันก็คือหารพันหารพันเท่ากับเท่าไหร่ก็คือตัด 3 หลักออกไปก็คือได้ 102 กิโลดาลตันนั่นเอง จบได้เหมือนกันนะครับนี่ก็คือวิธีการหาง่ายๆนะครับว่าถ้าเรามียีนเท่าไหร่เราจะรู้เราจะสามารถทำนายนะครับหรือพยากรณ์ โปรตีนที่ถูกสร้างออกมาว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยได้นะครับจาก base pair นะครับหรือถ้าเรามีเห็น band โปรตีนนี้แล้วเราสามารถย้อนกลับไปได้ว่ามันถูกสร้างมาจากยีนขนาดกี่ base pair ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะได้เก็บไอเดียนะครับว่าเขาคำนวณกันยังไงนะครับทั้งนั้นก็คิดว่าน่าจะโอเคละนะครับได้ข้อมูลเต็มที่แล้วทั้งนั้นจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ